เอาอะไรก่อน
เอาเลยนะ ยกไปไหน
ไม่โด
โดนเป็นลมอีกแล้ว
ยเห็นน้ำตาลเห็นน้ำตาลแล้วน้ำตาลตกไปน้ำตาลตก
น้ำตาลพูดดังหน่อยนะ
ดัง
ไม่น่าใช่ พร้อมไหมจ๊ะ เอาเรื่องนั้นเลยนะปลายน้ำตาล
อันรีบเออแต่รถหมด
สรุปดราม่ารู้จักหรือไม่รู้จัก
ใครคะ
ใบมอน
ลองสามโลก
ลองสามโลก
อืม
ก็ยินดีกับเขาด้วยค่ะ
เออจริงๆความรู้สึกเราได้ฟังสัมภาษณ์เขาแล้วมันเป็นยังไงบ้าง
เอาจริงๆตาลก็ไม่เข้าใจว่าเขาออกมาพูดทำไมเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราเองก็ไม่ค่อยมีปัญหากันเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ในการที่เขาออกมาสัมภาษณ์แบบนั้นแล้วพูดถึงเราแบบนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไร
อืม อืม อืม
ก็ถามถึง moment นั้นหน่อยว่าวันที่เราไปเจอในรอบ final อย่างเงี้ยได้มีโอกาสพูดคุยหรือเขามีโอกาสมาบอกอะไรบ้างเพราะว่าเรื่องมันเกิดขึ้นตั้งนานแล้ว
จริงๆวัน final ก็ได้เจอกันนะคะแต่เขาก็ไม่ได้สบตาอะไรนะคะก็ไม่ได้ไม่เหมือนตอนที่สัมภาษณ์เลยค่ะก็เลย
อืม
ไม่รู้ว่าเขารู้สึกยังไงณตอนที่เราทำงานอยู่ตรงนั้นนะคะก็คือตานไปตานก็ไปในฐานะเพื่อนแล้วก็ทักทายทุกคนหมดอยู่แล้วค่ะ
คลิปคำสัมภาษณ์เขามันดูเหมือนว่าเราอะแบบ เป็นคนละโลกกันเลยอะเออมันไม่รู้จักกันเลยมากกว่า
คือเอาจริงๆนะหนูอะรู้จักเขาว่าเขาเป็นมิสที่นี่
เออ
แต่ว่าไม่ได้เคยสนิทกันแล้วก็ไม่เคยไม่รู้ว่าเคยได้คุยไหมแต่ว่าถ้าเคยได้คุยหรือว่าสนิทกันอะมันต้องอยู่ในความทรงจำนิดนึงบ้างแหละเพราะว่าถ้าคนสนิทยังไงมันก็ต้องแบบว่าอยู่ในความทรงจำแต่ถ้าคนไม่สนิทคือหรือแบบคนที่ไม่ได้ให้ค่าก็คือจะปล่อยผ่านไปค่ะ
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาเคยเจอเราบ่อยๆตอนเวลาเราไปที่บ้านหรือว่าดาราแก๊งฮิวหมีอะไรอย่างเงี้ยก็มีกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าน้ำตาลก็เห็นเขาเหมือนกัน
อืม เออ
คือหนูเห็นเขาตอนไหน คือหนูอ่ะเอาจริงๆนะหนูไม่รู้ว่าหนูไม่ได้คุยกับเขาหรือเปล่าเพราะว่าหนูก็คุยกับทุกคนอยู่แล้วแหละในแก๊งที่อยู่เนาะแต่ว่ากับพี่อ้อมอย่างเงี้ยแฟนเก่าใช่ไหมแฟนเก่าเขาใช่ไหมหนูก็คือเพิ่งมาคุยกับพี่อ้อมเมื่อปีที่แล้วนี่เองเพิ่งจะมาแบบรู้จักกันแล้วก็คุยกันนี่เองก็คือเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเราได้คุยกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
สำหรับน้ำตาลเองเซ็งตรงไหนกับสิ่งที่เขาพูด
เซ็งตรงไหนเหรอคะก็จริงๆก็เซ็งตรงที่มันไม่ใช่เรื่องจริงค่ะ
อืมอย่างเขาบอกว่าเขามีการ reply เราใน story ใช่ไหม
เอ๊ะหนูก็โชว์ไปให้ดูแล้วนะคะว่าไม่มี
เออจริงๆเขาได้มีการเอาออกมาเปิดหลักฐานฝั่งเขายังว่าแบบจริงๆมันมีไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะฝั่งเราเราก็ยืนยันว่ามันไม่มี
ก็ไม่มีนะคะ คือถ้ามีตาลไม่ได้เป็นคนที่โกหกหรือแต่งเรื่องอยู่แล้ว เพราะว่าตาลไม่ชอบเรื่องแบบโกหกหรือแต่งเรื่องอยู่แล้วค่ะ
อืม
ก็มีอะไรก็โชว์กันตรงๆนี่แหละ แต่เอาจริงๆคือไม่ต้องมานั่งแบบเปรียบเทียบหรือเหน็บแนมหรอก
อืม
เพราะว่าตาล ก็รู้สึกว่าแบบตาลก็ภูมิใจใน top 6จักรวาลเหมือนกันค่ะ แล้วก็130 ล้านโหวตทั่วโลกก็ไม่ได้มาง่ายๆเหมือนกันนะคะ ได้ top 3ก็ดีใจด้วยค่ะ
แรงก่อน
มันเหนื่อยไหมว่าต้องเจออะไรที่แบบอะไรก็น้ำตาล
ก็
ตลอด
จริงๆจริงๆหนูก็รู้สึกเหนื่อยกับดราม่าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทุกวันนี้หนูก็พยายามที่จะไม่ออกมาพูดอะไรมากมาย เพราะว่าคือแค่มองหน้าคนก็ชอบจะด่าหนูแล้วอ่ะเข้าใจป่ะคือต่อให้คนเห็นหน้าหนูก็รู้สึกว่าแบบโอ้ยนี่มันมันนี่มันแรงอะไรอย่างเงี้ยคือหนูก็จะพยายามเงียบๆแต่ว่าอะไรที่มันเกินไปหรือว่ามันไม่ใช่ในสิ่งที่เขาพูดอ่ะหนูก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่าถ้าเป็นไปได้หนูก็จะไม่ออกมาพูดอะไรมากมายค่ะเพราะว่า ไม่ได้โกรธค่ะแค่อยากรู้ว่าเขาออกมาทำไม
อืม
พี่ๆอยากให้มันจบยังไงดีคะ
น้ำตาลหรือว่าเป็นเพราะว่าเขาบอกว่าเราไม่มืออาชีพเราก็เลยกด
ไม่เกี่ยวเลย
ที่เราไม่ได้ไปร่วมรายการ
ไม่เกี่ยวเลยเขารู้หรือเปล่าว่าวันนั้นหนูไปอ่ะ
เออ
วันนั้นหนูไปนะคะเขารู้หรือเปล่า ถ้าเขาไม่รู้อะไรเขาอย่าเพิ่งพูด
เออ
อะไรอะคะ
อยากเคลียร์กันต่อหน้าไหม
มันจำเป็นขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ถ้าเกิดเขายกพาคู่มาขอโทษเราจะยกแค่ไหน
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือหนูไม่ได้มีความสัมพันธ์กับเขาในชีวิตเขาขนาดนั้นหรอกไม่ต้องมาขอโทษอะไรมากมายหรอกค่ะแต่แค่ถ้าจะพูดอะไรพาดพิงถึงกันก็พูดในเรื่องความเป็นจริงดีกว่าค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่เคยมีปัญหากันนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องออกมาเหน็บแนมหรือว่าออกมาพูดในทางที่มันไม่ดีต่อกันค่ะเพราะว่าสังคมทุกวันนี้มันก็เลวร้ายมากพอแล้วเราไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องใส่ร้ายหรือใส่ความกันให้มันรุนแรงหรือเกิดความแบบทะเลาะหรือบาดหมางกันมากขึ้นกว่านี้ดีกว่า
จริงจริง
เข้าใจผิดเรื่องอะไรคะ
จริง จริงจริง
คือตันอยากรู้ว่าเข้าใจผิดเรื่องอะไร
จริงๆน้ำตาลมีวิเคราะห์ไหมว่าจริงๆการที่เขาออกมาพูดเนี่ยเขาต้องการอะไรได้ต้องการแสงจากเราหรือเปล่า
คือเอาจริงๆนะคะตอนที่ตาล เพิ่งเห็นคือตอนกลางคืนช่วงนี้นอนเร็วค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ตื่นมาแล้วก็เห็นว่าแบบเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นมีดราม่าอะไรขึ้นอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยแบบว่าฟังไปรอบนึงก่อนแล้วก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ1
เออ
2 3 4เรามีอะไรทำอะไรผิดหรือเปล่าหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาคิดดูมันก็ไม่มีนี่นาแล้วทำไมในเรื่องบางเรื่องที่เขาพูดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่ความจริง
อืม
ก็เลย แชร์โพสต์มาเพื่อพูดค่ะ
แสดงที่โพสต์ก็คือผ่านการในกระบวนการคิดเรียบร้อยแล้วว่า
ใช่ค่ะคือทุกวันนี้เวลาจะพูดอะไรนี้ก็คือผ่านกระบวนการคิดก่อนค่ะเพราะว่าพี่แนทบีบมาแล้ว
เออ
น้ำตาลเราคิดว่ามันเป็นการเตรียมกันไหม
หมายถึง
คำถามที่ทาง ใช้บอกว่า เกี่ยวกับประเด็นเราเราคิดว่ามันเป็นการเตรียมกันแบบระหว่าง
อันนี้ตันไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ว่าถ้าสมมติว่าถามถึงในรายการนะในรายการไม่มีสคริปต์อะไรเลยค่ะคือในรายการจะไม่มีสคริปต์เพราะว่าถ้ามีสคริปต์เนี่ยคือเก่งมากๆทุกคนจะ professional มากกับการที่เล่นแบบ mood หรืออารมณ์แบบนั้นแล้วจำสคริปต์ได้ทุกอย่างแต่มันไม่มีค่ะมันแค่เป็นการถามว่า
สรุปไหมพี่
คุณรู้สึกยังไงที่เขาไม่อย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปไหมพี่
เพราะมันอยู่ที่เขาจะตีความความคิดออกมาแล้วพูดออกมายังไงให้คนเข้าใจยังไงมากกว่าค่ะแต่เอาจริงๆนะตาลไม่ได้อยากสนใจกับสิ่งที่เขาพูดเลยแต่ว่าในสิ่งที่เขาพูดอ่ะเขาต้องพูดในความเป็นจริงถ้าตาลไม่ดีจริงๆอ่ะตาลก็ยอมรับค่ะแต่ว่าอันนี้คือมันไม่ใช่สิ่งที่ตาลทำ
ไหนๆคนมองว่าเป็นการโปรโมทรายการซีซั่นตอนจบเพราะว่าซีซั่นนี้มันแบบเงียบหงอย
เออ
มันจบไปแล้วคนชนะเขาไปทำงานทำการแล้วค่ะ
เออ
เป็นการโปรโมทรายการไหมหรือว่าเป็นการตีกันจริง
คือรายการจบแล้วค่ะ
แสดงว่านี่ก็ตีกันจริง
ก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยตอนนี้เริ่มจะเป็นเรื่องจริงละ
มีอะไร คิดไหมว่าเขาจะมาเอาแสงจากเรา
เออ เออ
ก็ได้แล้วค่ะแต่ซีนนั้นแย่มาก
เออ
ตามีอะไรอยากจะถามเขาไหมในเมื่อไม่อยากเจอหน้ากันไม่อยากปะทะกันมีอะไรอยากถามเขาว่าเขาทำเพื่ออะไร
เออ
อ๋อไม่ถามอะไรค่ะเพราะว่าไม่ได้อยากรู้สึกว่าจะคุยอะไรกับเขา
เออ
อันนั้นวันนี้ให้ความสำคัญสถานะเขาเป็นอะไร เพื่อนเคยร่วมรายการหรืออดีตหรือเพื่อนร่วมโลกหรือ
คนร่วมโลก
เอามนุษย์ร่วมโลกดีกว่าค่ะ
เออ หลังจากนี้เนาะ
ผู้ใหญ่มีเป็นกาวใจไหม
ฮะ
ผู้ใหญ่มีเป็นกาวใจไหม เพราะว่าได้สังกัดตีแบบตีด้วยกัน
ไม่คือหนูอ่ะหนูไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับเขาเลยค่ะหนูโดนจ้างมาให้เป็นลูกจ้างในการเป็น pre-master ของรายการแค่นั้นค่ะซึ่งเราไม่ได้มีอะไรที่มันแบบว่าผูกพันกันหรือว่าผูกมัดกันมีแบบเหนียวแน่นอะไรขนาดนั้นค่ะก็คือจบแล้วก็คือจบเลย
คิดว่าจะจบเมื่อไหร่
หนูว่าก็คงจะจบยากยังไงก็เกิดแต่กับกู
ก็ยังเป็นอันนี้อยู่ต่อไปเกิด
ใช่ใช่นอกจากหนูเงียบไปซะไม่พูดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่คนก็จะเข้าใจผิดหนูผิดไง
อ่า
หนูอาจจะเป็นคนที่แบบแรงๆกล้าพูดแต่ว่าหนูจะไม่ทำใครก่อนค่ะ
กลัวเขาจะออกมาไลฟ์สดร้องไห้อีกไหม
ก็แล้วแต่เขา
โอเคเนาะ
ขอบคุณค่ะ
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
น้ำตาลรีบกลับไปนอนเร็ว
ไม่เคยพลาดอะไรเลย
น้ำตาลรีบกลับไปนอนเดี๋ยวนอนเร็ว
น้ำตาลรีบกลับไปนอนวันนี้นอนเร็ว
นอนเร็ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นมาใหม่ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเดี๋ยวกลับไปนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่อันนี้ออกไปเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่ไปกันแรก
เดี๋ยวตีหนึ่งชีไลฟ์สดเดี๋ยวตีหนึ่ง
อ่ะน้ำตาล
น้ำตาลก่อน
น้ำตาลน้ำตาลอ่ะ น้ำตาลกล้องนี้จ้า